สวัสดีครับทุกท่านวันนี้จะพา มารีวิวรถร้านพี่เก่งออโต้คาร์นะครับ ร้านอยู่ที่อำเภอมหาราชจังหวัดอยุธยาครับ แหล่งรวมรถ 2 จังหวะที่เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับนี่ครับมีรถที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่ หลายคันเลยครับ Nova Dash นะครับ Serpico LS อะไร รถ2จังหวะเยอะที่สุดเลยครับนี่ครับ Serpico กำลังมาครับ KR Serpico R1 นี่ครับ PDK ด้วยครับมีอยู่หลายคันเลย สนใจ แจ้งทางพี่เก่งได้นะครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องจริงๆครับอันนี้ก็จะเป็นการปั้นรถนะครับนี่ละเอียดมากเลยครับทุกอย่างใหม่หมดนะฮะ เบรก Brembo ด้วยอันนี้น่าจะเป็น Serpico นะครับเนี่ยสวยจริงๆฮะอยากได้สักคันหนึ่ง นี่ครับอย่างที่ผมบอกคือ ช่วงนี้ Serpico มาแรงมากครับ พอๆกับเอ็นโปเลยครับผมสวยจริงๆฮะ แต่งทุกจุดเลยครับผมนี่ฮะ ทำเครื่องทำล้อเนี่ยเบรก Brembo ด้วยครับ นี่ครับ ใหม่ทุกจุดใหม่ทุกจุดเลยฮะแผงคออะไรต่างๆเนี่ย ทำมาสวยงามมากเลยครับคันนี้สุดยอดจริงๆฮะ โอ้โห ท่อโอ๊ตด้วยครับอยุธยา นี่ครับสวย ทำใหม่หมดเลยครับ ทุกอย่างโอเคเลยฮะเนี่ย แต่ได้ไว้สักคันหนึ่งฮะแต่เก็บเงินก่อนนะครับช่วงนี้ <laughs> เงินยังไม่ค่อยมี ครับผม นี่นะครับ ถังน้ำมันก็ใหม่ครับ สีสันก็สวยครับเนี่ยล้อสวยสเตอร์โซ่นี่สวยทุกจุดฮะเก็บงานดีจริงๆฮะ นี่ครับ PDK ด้วยครับ โอ้โห เดี๋ยวถ้ามี โอกาสจะให้พี่เก่งทำให้สักคันหนึ่งนะฮะ นี่ครับเลื่อนไม้ก็สวยครับ โอ้โหสวยจริงๆเบาะ นี่ครับมีอยู่หลายคันครับ มี R1 ด้วยนะฮะ PDK R1 นี่ครับโอ้โหแต่งตามยุคเลยครับล้อส้ม อันนี้จะเป็นหาตัวหายากนิดนึงนะฮะจะเป็นตัวสุดท้ายของ คาวาซากิ2จังหวะที่ออกมานะครับ โอ้โหเบรก Brembo สวยจริงๆครับ มีซับแท้งด้วยนะฮะ ครับ สวยทุกคันเลยรถร้านพี่เก่งเนี่ย ทำละเอียดมากเลยครับ ตัวจริงสวยกว่านี้นะครับถ้าเกิดเนี่ยมีเอ็นโปเลยครับ กระแสกำลังมาเลยครับ น่าจะเป็นรถร้านพี่เก่งทั้งหมดนะเนี่ยหรือรถลูกค้าเนี่ย สวยจริงๆครับ มาชมได้นะฮะที่อำเภอมหาราชนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ มาดูของจริงแล้วจะสวยกว่า ใน YouTube อีกนะครับ นี่ครับมี ด้านข้างก็จะมีนี่อะไหล่เต็มเลยครับมีเบาะ มีเครื่องยนต์ ผมมีหลายรุ่นฮะมีถังน้ำมัน ทุกรุ่นแหละครับ ที่เป็นที่นิยมนะฮะ สั่งทำสีได้ครับ นะครับไม่มีอะไรตัวไหนมาถาม มาหาพี่เก่งได้เนาะ มีเยอะเลยครับ ผมว่ามีเยอะที่สุด นี่นะครับ มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ คือทุกอย่างสั่งบิวได้หมดนะครับเนี่ยอะไรนี่บางส่วนนะครับ เดินไม้นี่ครับใครยังไม่มี ก็มาเบิกแกได้ครับนี่ครับ โอเคครับเริ่มต้นด้วยนี่ครับ ตัวฮิตเลยฮะซูซูกิ แกมมา รุ่นที่2ครับ หายากนิดนึงฮะสีขาวเนาะเป็น รุ่นที่2คันเดียวครับในร้านตอนนี้ แต่พี่เก่งบอกว่าตอนนี้มีคนจองแล้วเรียบร้อยครับ เบาะ2ชั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นอื่นๆนะก็ จะเป็น เบาะชั้นเดียวครับเป็นเบาะธรรมดาครับเนาะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่หลายคันนะฮะใครสนใจก็เอามาดูได้ครับ นี่นะครับ นี่ผมสนใจคันนี้เป็นพิเศษครับตอนแรกยังมึงไม่รู้ว่ามีคนจองไปละ ครับ เนี่ยก็จะมี คาวาซากิ KR นี่ครับ มีหลายคันฮะคันนี้เป็นเซอร์ปิโก้ครับ สวยมากเลยครับเดี๋ยวถามพี่เก่งหน่อยว่าแกขายหรือเปล่านะฮะ สวยจริงๆฮะ ล้อดำด้วยสีเหลือง ครับ เนี่ยใครสนใจคาวาซากิ มีเยอะมากฮะ อ๋อมี Street ด้วยฮะ Honda Street นะครับ ยังอยู่นะครับ คันจริงก็ใหญ่พอสมควรเลยครับ คันเบลเลอร์เลย ครับ กลุ่มของ นี่นะครับ กลุ่มของ รถ รุ่นนี้นะฮะ ตั้งแต่ Concord RXZ Honda อะไรต่างๆอยู่ครบเลยครับ มี ในยุคนี้มีหลายคันฮะมีด้านหลังอีกนะครับเก่ากว่าเดิมอีกครับด้านหลัง นะครับ มีเยอะมากครับรุ่นนี้ถ้าเกิดใคร สนใจมาดูได้ครับนี่ RXZ สวยครับ โอ้สวยจริงฮะคาวาซากิ GTO นี่ครับ มีรถมิงที่พี่เก่งบอกมาจาก รัสเซียยังอยู่ครับ2คัน ครับผม Honda นี่ครับ โอ้รถเยอะครับมาก Honda Wing ก็เยอะครับ เยอะนี่ฮะ โอ้โห แหล่งรวมเลยครับรุ่นนี้ เป็นยุค 70 นะครับ ก็ มาเลือกสรรกันได้ครับอลังการมากครับโอ้โห ผมเดิน คือใหญ่จริงๆและเยอะจริงๆครับมีเยอะ มีด้านหลังอีกมีโครงด้านหลังอีกนะครับที่เอาไว้ปั้นได้ รถทุกคันพี่เก่งบอกปั้นได้หมดทุกคันนะครับ เพราะฉะนั้น สนใจมาสั่งได้นะครับ นี่นะครับ มีซูซูกิตัวหายากนะครับนี่นะครับ มีรถกระเทยนี่ มีคาวาซากิ ครับมีรถจ่ายกับข้าว เนี่ยรถแม่บ้าน Honda Click อะไรต่างก็พอมีเหลือนะครับนี่ครับแล้วก็มี RC ครับโหรุ่นฮิตนะฮะ รุ่นฮิตนะครับซูซูกินะครับ เยอะเลยครับ ทุกคันปั้นได้หมดฮะมีคริสตัลเนี่ยเห็นไหมครับ โอเคมี Honda เนี่ย โอ้โหตัวนี้ก็มีครับโปรอาร์มมีข้างหลังอีกคันหนึ่งฮะโหสวยจริงคันนี้ สีก็เงาครับ มีรถแปลกๆเยอะครับมี VR เห็นไหมครับ VR ก็รุ่นนี้ก็สวยนะครับ TZM นี่ครับ TZR เป็นรุ่นของ Yamaha นะครับ นี่ครับ มีรถ Yamaha ตัวลุยด้วยครับตัวลุย นะครับ สนใจปั้นได้ครับปั้นได้นะครับ โซนด้านหลังก็จะเป็น นี่ รถจ่าย กับข้าวเหมือนเดิมนะฮะนี่ให้ดูอีกด้านหนึ่งฮะก็ สวยครับ สวยจริงๆฮะ โอเค ก็จะมีพวก Yamaha Suzuki นะฮะ Honda Teana นี่นะครับ Kawasaki ก็มีครับ แล้วมีรถ ป๊อปรถชาลีครับก็ มีหลายคันเนาะ สนใจก็ เข้ามาดูได้ครับหรือดู ทางเว็บไซต์และโทรหาพี่เก่งได้ครับพี่เก่งรับสายทุกสายครับก็ ถามแกได้ทุกเรื่องฮะ ผมก็ถามไปหลายคันละ <laughs> นะครับก็ให้ความรู้ครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยแวะมา ชมร้านจริงเลยครับผมเนี่ยสวยครับ นี่ครับ Honda Custom Yamaha Made นี่ครับรถแปลกๆก็มีครับ โอ้มีเยอะเลยฮะดูไม่หมดครับวันหนึ่งอ่ะ ผมเดินดูเพลินๆนะฮะ ก็ติดตามพี่ๆน้องๆ หลายคนที่มาดูอย่างเช่นพี่จอไรเดอร์อย่างเงี้ยก็ผมก็อยากมาดูของจริงเลยฮะ นี่ครับ โครงต่างๆเนี่ยนี่ไมโครก็มีครับ ครับ คันนี้เป็นรถ สวยเลยครับ หน้าคันนี้ก็สวย Honda รุ่นไหนไม่ทราบครับอันนี้ แต่แต่งสวยนะครับแต่งไว้แบบบึกบึนฮะ แต่งไว้ลุยลุยเลยครับผม นี่ครับเป็นโปรอาร์มด้วยครับผมโอ้โห สวยครับสวย สนใจก็มาดูได้ครับ โอเคเลยครับรุ่นนี้ นี่ครับ มีให้เลือกเยอะมากเลยครับรถสไตล์ touring ก็มีครับเนี่ย ทุกคันปั้นได้หมดนะครับ ปั้นได้หมดเลยนะฮะ โอเคครับ ก็นี่ครับก็จะเป็นของ NSR อาเยียว Beat Yamaha โอ้จอดไปหลายคันเลยครับ Honda นี่ครับ หลายรุ่นผมก็ไม่มีความรู้ฮะมีเบาะด้วยครับมีเบาะเยอะมากครับเบาะกับท่อเนี่ยโอ้โห อลังการจริงๆมีเกือบทุกรุ่นฮะผมสนใจคันนี้คันเหลืองนี่ครับ สวยจริงนี่ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ ทุกคันมีป้ายทะเบียนหมดนะครับสั่งได้เลย เยอะมากเลยครับเนี่ย สุดยอดจริงๆครับ KR VR คันนี้ก็สวยนะครับนี่ฮะ ดูก็ไม่หมดฮะ ไม่รู้จะเริ่มดูคันไหนดีเลยนะฮะ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันเยอะจริงๆก็ ใครสนใจรถเนี่ยฮะราคาเป็นกันเองครับราคาไม่แพงนะฮะ มี2ราคาคือราคาสภาพแบบนี้เลย กับราคาปั้นเนาะ ก็มาถามพี่เก่งได้นะครับหรือดู YouTube ของพี่เก่งก็ได้ก็เริ่มตั้งแต่ 10,000 15,000 ถ้าปั้นก็ 5-6 หมื่นขึ้นไปครับมีแล้วแต่รุ่นนะครับ นี่ผมสนใจ VR คันนี้สวยสีน้ำเงินด้วยครับ น่า เดี๋ยว สวยจริงๆครับ คาวาก็สวยครับ ซูพิโก้คันนี้ 4 arm ด้วยครับ 4 arm ด้วยครับมี arm ด้วย สวยจริงๆล้อดำ ตรงใจผมเลยครับ นี่ครับ รถรุ่นเก่าก็มีนะครับ นี่ครับ ในกลุ่มของ Suzuki Honda อะไรต่างๆเนี่ย มีหลายคันนะครับ Kawasaki Suzuki เนี่ยครับ RGV อยู่ข้างหลังก็มีครับกำลังมาครับ RGV ครับ สวยครับ สวยจริงๆ นี่ครับ กลุ่มของรถหมูต่างๆก็มีครับ มีหลายยี่ห้อครับผม เพียบเลยครับ Suzuki Honda มีครบเลยครับ กลุ่มรถวิบากก็พอมีครับ มีอยู่หลายคันเหมือนกันนะฮะ สนใจจริงๆก็ มาชมกันได้ครับ โดยเฉพาะท่อเนี่ยเยอะมากครับ ใครท่อแตกท่อแรงเนี่ย ถ้า มาซื้อร้านพี่เก่งได้ครับ เยอะ เยอะจริงๆ ครับ นี่ครับ ให้ดูความอลังการความเยอะนะฮะ กลุ่มสี่สูบก็มีนะฮะนี่ สี่จังหวะสี่สูบนะครับ เนี่ย เยอะจริงๆฮะ หมุนไปหมุนมาเนี่ยเยอะจริง อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ ผมถ่ายยังไม่เก่งเท่าไหร่ครับ พยายามฝึกถ่ายอยู่ครับ นี่ครับ ก็ คันนี้ก็เป็น Yamaha R1 นะฮะ โอ้ สวยจริงๆครับ คันเบลเลอร์เลยฮะ ถ้าทำสีสักหน่อยน่าจะปิ๊งเลยฮะ ปิ๊งเลย โอ้ สวย กลุ่มของ Honda ครับ VFR 400 cc ครับ มีหลายคันนะฮะ ถามพี่เก่งได้นะครับ มีอยู่ หลายคันเลยฮะ เอาไปปั้นได้นะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ สวยจริงครับ นี่ น่ารักครับ มีน้องหมาด้วย เป็นกันเองมากเลยครับ นี่ครับ NSR ผมก็วนอยู่ประมาณนี้แหละ แกมมา NSR เนี่ยฮะ ความชอบส่วนตัว นะครับ คันนี้ก็เสียดาย มีคนจองเรียบร้อยแล้วครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะเป็น เนี่ยวนคันเหลืองอยู่หลายรอบฮะ วนคันเหลืองอยู่หลายรอบ สงสัย จะมาทางคาวาละมั้งผมเนี่ย มีดูคติด้วยเหรอ มีดูคติด้วยครับ อันนี้น่าจะเป็น TZM มั้ง อันนี้ NSR ตาเหลี่ยม ยังสภาพดีๆเลยครับสวย สวยจริงๆฮะ นี่ครับเดิมๆหมดเลยฮะ สีฟ้าด้วยชอบครับชอบ กลุ่มของ Honda เนี่ยมีอยู่หลายคันเลยครับ ที่เขาหากันที่นี่เยอะนะครับ เยอะจริงๆเนี่ยดูไม่หมดเลย เดินได้ทั้งวันจริงๆฮะ TZM เนี่ยฮะ สั่งปั้นได้นะครับ นี่ครับ TZM VR Kawasaki นี่สไตล์บอสก็มีครับนี่ อันนี้ก็ NSR นี่ครับโอ้ใหม่จริงๆคันนี้น่าจะมาเอากำลังปั้นอยู่ครับ ใหม่ทุกอันเลยฮะ ใหม่ทุกจุดเลยครับ ไม่เห็นตัวจริงแล้วคุณภาพงานดีมากเลยครับ โอ้คันนี้มีกระเป๋าหลังด้วย เนี่ยสวยจริงๆอ่ะ ทุกอย่างใหม่หมดเลยครับผม ดูแผงคอสิครับแผงคอนี่ใหม่กิ๊กเลยของแท้ด้วยฮะ มีปั๊ม Honda ด้วยครับ เนี่ยรถ จ่ายข้าวก็เยอะนะครับนี่ด้านหลังให้ดูด้านหลัง ให้ดูด้านหลังกับด้านหน้าพร้อมกันเลยนะฮะจะให้เห็นสภาพเนี่ย NSR คันนี้ก็สวยครับโอ้โห สวยสวยจริงตากลมรุ่นนี้ฮะ สภาพเดิมๆฮะVFR ก็สวยครับ เดิมๆหมดเลยฮะ สวยจริงๆฮะน่าซื้อเก็บไว้แต่ตังค์ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ครับ <laughs> ครับ ดูไม่หมดจริงนี่มีอยู่ 4-5 คันนะ VFR เนี่ย มาดูได้เลยครับ คันนี้ก็ R1 นะฮะ นี่ส่วนตัวผมก็วนอยู่แถวนี้ครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยฮะ ครับ เพราะว่ามันหายากแล้วครับนี่คันนี้ก็แทบจะไม่มีเลยฮะ ครับผมนี่รถจ่ายกับข้าวครับเพียบเลยครับ เยอะไปหมดฮะ ให้ดูด้านหลังด้วยนะฮะก็คือ สภาพดีทุกคันครับ มีทะเบียนทุกคันนะฮะ นี่ครับยอดฮิตครับผม S1 นี่ยังอยู่ครับ นี่รถ หมูอะไรต่างๆก็ เยอะครับเยอะ เพราะคันนี้สวยครับ125นะฮะ นี่กลับมาที่ R400 กิสซันอะไรต่างๆเนี่ย เมดนะครับ คัสตอม นี่ครับ วนให้ดูหลายๆรอบหน่อยครับ ว่า กลุ่มนี้ก็มีนะครับ หรือบอกชุดสีที่นี่ก็มีนะ สั่งทำได้ครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ สั่งทำได้ครับนี่วนมาให้ดู ปั๊บอีกรอบนึงครับ นี่ปั๊บชาลี นี่สวยจริงๆฮะ คันนี้เหมือนอยากได้เหมือนอยากจะได้ครับ2สูบคันนี้ แต่ฟังราคาแล้วก็ ต้องเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะ ครับแต่มัน หายากจริงนะฮะให้ดูด้านหลังเนี่ยครับแต่ละคัน รถก็โอเคเลยนะครับเอาไปขับได้เลยเนี่ย ก็มีบางคันที่อาจจะต้องเก็บงานบ้างครับแต่ว่าถ้าเกิด ใครจะซื้อไปใช้งานเนี่ยโดยไม่ต้องทำสีก็ได้ครับ ก็เลือกเอาได้เลยฮะ หรือถ้าใครต้องการให้พี่เก่งปั้นให้ก็ทำได้ครับนี่ฮะขอวนอีกรอบนึงเนาะ คันนี้ก็สวยยามาฮ่าครับ สวยจริงๆ นะครับมีอยู่ หลายรุ่นหลายยี่ห้อมากครับเดินไม่หมดนะฮะนี่ครับ รถเยอะจริงๆฮะ ท่านใดสนใจก็มาดูได้ครับที่ อำเภอมหาราช จังหวัดอยุธยาครับนี่ผมขึ้นรูปให้ครับ ขออนุญาตเป็นภาพนิ่งฮะ ให้ดูความสวยครับ นี่ครับสวยจริงๆทั้งเยอะ เดินไม่หมดนะฮะ ก็มีอยู่นี่คันนี้ผมก็สนใจนะฮะ Honda Street ครับสวย ครับ มีทะเบียนด้วยนะฮะเดี๋ยว ต้องสอบถามพี่เก่งนะว่ากี่บาทคันนี้ครับ คันนี้ก็ น่าจะหลายตังค์อยู่ครับ ทำไปเยอะมากนะครับโอ้โหใส่โฟอาร์มด้วยครับ นี่เซอร์บิโก้สีเหลือง ถ้าเป็นสีเขียวนะ ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย มีแนวโน้มนะฮะ NSR ตากลม สภาพเดิมเลยคันนี้เดิมสนิท เดิมจริงๆฮะ สตาร์ทได้นะครับคันนี้ ดีเลยฮะเนี่ย ผมถ่ายมาให้ดูหลายๆมุมนะฮะจะได้ดูชัดๆว่า สภาพดีมากคันนี้ครับ ของแท้หมดเลยทุกชิ้นนะฮะนี่ครับโอ้โหยังเงาๆอยู่เลยครับ รถ20กว่าปีนะครับ โปรอาร์มคันนี้ก็ น่าจะ เดาเอานะน่า มีเจ้าของแล้วก็น่าจะสวยครับหรือลองสอบถามทางพี่เก่งดูได้ครับว่า คันนี้เป็นยังไงเพราะน่าจะเป็นรถปั้นหมดทั้งคันเลยครับ เพราะอะไรเนี่ยทุกชิ้นใหม่หมดเลย เนี่ยฮะถังน้ำมันเงาๆเลยฮะ แผงคอก็สวยครับ คันนี้ แกมมาครับคันนี้ไปแล้วครับ ลูกค้าจองแล้วครับ เบาะ2ชั้นเนี่ยแพงกว่าเบาะชั้นเดียวเยอะนะฮะ ราคาครึ่งครึ่งต่อครึ่งเลยครับนี่ฮะกำลังมาเลยครับ ไม่รู้ รุ่นที่2น่าจะแก้ไขปัญหาของรุ่นแรกมาให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยราคาสูงนิดหนึ่งฮะ เสียดาย ตอนแรกคิดว่าจะเอาคันนี้ อดเลยไม่เป็นไรรอได้ครับ นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นร้านของรถของพี่เก่งนะฮะ ทำเองครับสวยสวยจริง TZR นี่ครับให้ดูหลายๆมุมฮะ สวยจริงฮะ ทำเนียนฮะสีเงา คือมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ เลือกเอาได้เลยหลายๆคันนะฮะ นี่ครับเยอะมากเลยครับโอ้โห นี่แค่ด้านเดียวนี่มีอีกด้านหนึ่งฮะด้านหนึ่งก็มีอะไรมีสองแถวนะฮะ นี่มี2แถว แถวหนึ่งเป็นร้อยนะครับหลายร้อยนะครับนี่ครับอะไรก็ เยอะไปหมดเลยครับ นี่บางส่วนนะครับบางส่วน เนี่ย นี่บริเวณหน้าร้านนะครับก็ งานพี่เขาปานีตมากเลยครับค่อยๆทำ อย่างละเอียดนะฮะ ใหม่ทุกอัน แฟริ่งก็มีครับ ก็หลังร้านก็มีเต็มไปหมดเลยฮะ นี่ครับก็ PDK R1 นะฮะ สั่งได้ครับ สีเงาทุกคันนะฮะ สั่งได้ทุกคันนะฮะ ติดต่อพี่เก่งได้เลยครับ นี่ครับ คันนี้ก็สวย ครับมีทูริงด้วยนะครับซูซูกิ รุ่นนี้ก็ คันเบลเลอร์เลยครับ น่าจะเป็นจำไม่ผิดนะ650มั้งครับ คันใหญ่จริงๆ นี่ครับ สภาพดีด้วยครับไม่รู้ขายหรือเปล่าคันนี้นะฮะ กระจกพับด้วยครับโอ้โห กำลังมาเลยรถแบบนี้ครับ สไตล์ฟอร์ซ่าเลยครับแต่ใหญ่กว่าเยอะครับ โอเคนี่ครับก็เป็นบรรยากาศเป็นรถ ที่พี่เก่งทำมานะครับ นี่ฮะ ละเอียด งานละเอียดฮะ งานปานีตครับ สนใจก็มาดูได้นะครับติดต่อพี่เก่งได้ที่ ร้านพี่เก่งออโต้คาร์อยู่อำเภอมหาราชจังหวัดอยุธยานะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองมากครับผม นะครับ มีอยู่หลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือกครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ จัดทำคลิป ในครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ